เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ขณะที่ล่าสุดนะคะท่านผู้ชมคะก็มีรายงานกันออกมาเกี่ยวกับการประชุมนะคะของสสพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะที่มีการประชุมเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ผลการประชุมของพรรคเพื่อไทยจะมีประเด็นเนื้อหาสาระอย่างไรบ้างนะคะเราจะไปพูดคุยกันค่ะกับทางคุณพีรพันธุ์ พาลุสุขนะคะซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยและตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณพีรพันธุ์คะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้การประชุมสสของพรรคมีประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหมคะ
ก็พูดกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญด้วยครับ
ค่ะเนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
คือก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยตั้งมาตั้งแต่ช่วงหาเสียงอยู่แล้วว่าเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 50นะครับเมื่อ
ค่ะ
ก็หลายท่านก็บอกว่าอ้าวถ้าเห็นด้วยนะพวกผมจะไปแก้รัฐธรรมนูญปี50นะ ถ้าเห็นด้วยก็พวก พี่น้องช่วยเลือกผมเข้าไปเป็นสสหน่อยให้มีเสียงข้างมากในสภาเราจะได้ดำเนินการให้
อืม
แล้วก็เมื่อได้รับเลือกขึ้นมาแล้วก็ทำตามสัญญา
ค่ะ
อย่างน้อยในซีกของรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็ได้แถลง ไว้ งานที่ท่านจะต้องทำโดยแถลงนโยบายต่อสภานะครับ ก็เป็นหนึ่งใน8เรื่องด่วนที่รัฐบาลจะทำก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งรายละเอียดในนั้นก็ได้พูดไปแล้วว่าจะใช้รูปแบบการมีสสร สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญครับ
อืม ค่ะ เนื้อหารายละเอียดล่ะคะที่คาดการณ์กันไว้ว่าจะมีการแก้ไข
เนื้อหาเนี่ยยังไม่ได้พูดกันนะครับ
อืม
วันนี้ก็เพียงแต่ยืนยันว่านะครับ จะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ค่ะก็คือพูดในประเด็นเรื่องของการตั้งสสรเท่านั้น
ครับ ก็สสรเนี่ยเป็นคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชัดเจนอยู่แล้ว
ก็คือ 291 ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเนื้อหาในแง่ของรายละเอียดอย่างมาตรา309หรือว่ามาตรา112ที่เคยมีการพูดกันก่อนหน้านี้
อ๋อยังครับยังก็จะเป็นหน้าที่ตรงนั้นก็ขอให้มีสสรขึ้นมาก่อนเนื้อหาเนี่ยก็คงจะเป็นหน้าที่ของสสรที่จะพิจารณากันต่อไปนะครับ
ค่ะทีนี้กระบวนการหลังจากนี้ล่ะคะคุณพีรพันธ์คะ
เรื่องไหนครับ
กระบวนการหลังจากนี้ล่ะคะที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมสภา คาดว่าทันสมัยประชุมนี้ใช่ไหมคะ
กระทู้ ก็เป็นเวลาปกติอยู่แล้วครับวันพฤหัสนะครับก็จะมีกระทู้ ครับกระทู้ปกติกับกระทู้สดกำลังจะดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีรายละเอียดว่า
อืม
จะเป็นเรื่องที่พรรคไหนจะถามนะครับ
อืม ค่ะพอจะบอกในแง่ของกระบวนการนะคะที่จะมีการตั้งสสรกันออกมานิดหนึ่งได้ไหมคะว่าประเมินเอาไว้เบื้องต้นนะคะจะมีจำนวนสสรเท่าไหร่และจะมีรูปแบบในการตั้งสสรยังไง
อันนี้รายละเอียดอย่างนะอย่างคือจะต้องมีคณะทำงานเข้าไปทำรายละเอียดมา ครับ คือที่ประชุมก็พูดได้เพียงแต่คร่าวๆกันอยู่แค่นี้นะครับ
ค่ะ
ครับว่าโอเคเห็นด้วยในหลักการนะ ก็ในเมื่อเป็นพันธสัญญาอยู่แล้วเป็นสัญญาประชาคมนะครับเดี๋ยวคนที่ก็บอกว่าพวกผมจะไม่แก้สิครับฮะ
อืม
ก็เป็นข้อเรียกร้องที่อย่างน้อยผู้ที่เลือกพรรคเพื่อไทยมาก็เห็นด้วยกับนโยบายนี้งั้นเราก็จะเดินหน้าแก้
ค่ะ
ครับครับ
แล้ววันนี้ในที่ประชุมได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของพรบปรองดองไหมคะ
พรบปรองดองก็มีคณะกรรมาธิการวิสามัญนะฮะพิจารณาอยู่ ตรงนั้นก็รอฟังความคืบหน้าจากคณะกรรมาธิการครับ
ค่ะ ค่ะเห็นว่าคุณเฉลิมเองจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของสสพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับ
วันนี้ยังไม่มีการพูดใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับเพราะ
ค่ะ
คือทางโน้นเขาก็เพียงแต่รายงานความก้าวหน้าให้ทราบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
อืม
ก็จะมีการ คู่ขัดแย้งมาให้ความคิดเห็นวันนี้อย่างวันนี้ก็มีการเชิญความเห็นของ ทางกฎหมายของผู้แทนคณะกรรมการกฤษฎีกามาให้ความเห็นในเชิงกฎหมายนะครับว่า
ค่ะ
เนื่องจากมันมีรายงานของคอ บอกว่าความผิดทั้งหลายที่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองเนี่ยนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีใช้มาตรการเพื่อจะเกิดความปรองดองนะครับ อันก็แต่เนื่องจากไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าความผิดที่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองนี่คืออะไร
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับนะก็ เลยถามความเห็นของ คณะกรรมการกฤษฎีกาวันนี้เขาก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม นะเช่น กฎหมายที่มีการนิรโทษกรรมนะมันมีกี่ฉบับ มีเนื้อหาอย่างไรแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าคิดจะให้เกิดความปรองดองเกิดขึ้นโดยใช้รูปแบบการออกกฎหมายต่อไปเนี่ย นะเนื้อหามันจะครอบคลุมถึงเรื่องไหนบ้างนะครับและที่เราเรียกว่าความผิดที่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองเนี่ยคืออะไรนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะและทางกฤษฎีกาเองได้พูดในประเด็นเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็พูดให้ฟังนะว่าที่จริงกฎหมายนิรโทษกรรมบ้านเราเนี่ยมีกันมาเยอะหลายฉบับแล้ว20 กว่าครั้งนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2500 เรื่อยมาเรื่อยครับก็มีมาเรื่อยครับแต่ว่าส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็น กฎหมายนิรโทษกรรมหลังการรัฐประหารและการปฏิวัติ
อืม
อันนี้เยอะกว่าหน่อยนะครับ ก็จะมี 4-5 ครั้ง ที่เป็นการนิรโทษกรรมจริงๆนะฮะคือบัญญัติว่าการกระทำที่ผิดนะไม่ถือเป็นความผิดเพื่อให้เกิดความสงบขึ้นในประเทศ
ค่ะ อืม
ก็ที่ประชุมก็จะให้ความสนใจกฎหมายการกฎหมายนิรโทษกรรมสัก 4-5 ครั้งหลังนี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งพออาจจะเป็นแนวทางที่จะมาใช้ในการบัญญัติ
อืม
สมมติว่าจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
เพื่อให้เกิดความปรองดองทางการเมืองเกิดขึ้นเนื้อหามันควรจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็มีแบบอย่างอยู่
ค่ะ ค่ะ หมายความว่าคือแนวโน้มในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่บอกว่าจะเป็นหรือไม่เป็นแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาน่ะนะมีการเขียนกฎหมายอย่างไร นะครับครับ
ค่ะคือตอนนี้เริ่มกระบวนการในแง่ของการศึกษาแล้วล่ะนะคะว่ารูปแบบควรจะออกมาในรูปแบบไหน
ใช่ใช่ใช่ครับ
คิดว่าจะทำ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าจะเขียนยังไงนะครับ เราก็จะทำเนี่ยเพื่อให้เกิดความปรองดองให้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไม่มีการออกกฎหมายเพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งอันนี้ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นก็ในแง่ของกฤษฎีกาซึ่งเป็นฝ่ายเทคนิคที่จะเขียนกฎหมายเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันบัญญัติอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดจะเขียนอย่างไรเนี่ยก็ต้องได้ข้อเท็จจริงที่สรุปได้ก่อนว่า จะครอบคลุมถึงใครบ้าง
ค่ะ
นะใครที่อยู่ในข่ายที่จะต้องได้รับประโยชน์จากกฎหมายทำนองนี้นะครับ
ค่ะ เห็นนะคุณเฉลิม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือรัฐบาลก็ต้องมี นโยบายที่ชัดเจนลงมาด้วยไม่งั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเขียนให้ได้
ค่ะ
ครับ
เห็นคุณเฉลิมเองเนี่ยนะคะบอกว่าเรื่องของพรบปรองดองหรือว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยนะคะถ้าจะออกมาเนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลาแล้วก็จังหวะที่เหมาะสมพอจะบอกได้ไหมคะว่าช่วงจังหวะเวลา
ครับก็เป็นอย่างนั้นคือหลังจากที่ได้มีการศึกษาข้อมูลอย่างชัดเจนเพียงพอนะครับ
ค่ะ
ว่าความ เรื่องที่จะมีการนิรโทษกรรมอะไรต่ออะไรอย่างทำนองนี้นะเกิดขึ้น
ค่ะ
จะครอบคลุมถึงใครนะทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้นำไปสู่การแก้ปัญหาในการเมืองในประเทศ ให้เกิดความปรองดองกันนะครับครับ
ค่ะ
ครับ
คือรอจังหวะเวลานี้ประมาณสักต้นปีได้ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้กำหนดนะ
ค่ะ
อย่างน้อยเวลานี้ เราก็ให้ สถาบันพระปกเกล้านะครับ ได้ศึกษาข้อมูลทางวิชาการให้ได้ความชัดเจนก่อน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีระยะเวลาที่กำหนดไว้อยู่นะครับ
อันนี้สถาบันพระปกเกล้ารับที่จะไปศึกษาใช่ไหมคะ
ครับ รับที่จะไปศึกษานะฮะเขากำลังศึกษาวันนี้เขาก็แจ้งว่าความคืบหน้าเขากำลังศึกษาอยู่นะ
ค่ะไม่ได้เหมือนประเด็นของพ ค่ะ
จากตัวอย่างการแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในหลายๆประเทศตอนนี้ก็เขาก็บอกว่าคืบหน้าไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับครับ
ก็ความเคลื่อนไหวต่างๆที่ออกมาของพรรคเพื่อไทยแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าการที่จะออกพรบ
ครับ
ปรองดองหรือว่ากฎหมายนิรโทษกรรมที่ว่านี้ทั้งหมดนะคะกลัวไหมคะกลัวกับกระแสต่อต้านนะคะ
คนคือเราจะไม่สามารถที่จะให้คนเห็นด้วย 100% นะครับแต่ว่าคนค้านก็คงจะมีแต่ว่าก็จะพยายามหาข้อสรุปที่คนส่วนใหญ่เห็นด้วยให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
ครับ
แต่นี่หลาย
อันนี้ก็เป็นหลักของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วก็เอาเสียงส่วนใหญ่ครับ
ค่ะแต่ที่นี่หลายคนก็อาจจะมองว่ามันจะเป็นชนวนให้เกิดการกระทบกระทั่งกันหรือว่าการประทะกันทางด้านการเมืองหรือเปล่านะสิคะ
ก็ คือถ้าคิดจะแก้ไขก็ต้องลืมเรื่องเหล่านั้นบ้าง
ก็คือจะเดินหน้า
ครับเว้นแต่บอกว่าไม่เอาละกูไม่ยอมสักอย่างอย่างนี้ก็ไปไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะทีนี้คุณพีรพันธ์เองจะอธิบายยังไงถ้าหากว่าหลายคนเขามองว่าที่พรรคเพื่อไทยทำทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อคนคนเดียวคือคุณทักษิณ
ก็นี่แหละเป็นโอ้เนี่ยนะ ถ้าสังคมหรือใครก็ตามที่ยังติดบ่วงผูกติดตัวเองกับแนวคิดอย่างเนี้ย
อืม
ประเทศมันไปไม่ได้หรอกไม่มีหรอกครับที่จะออกกฎหมายเพื่อคนคนเดียวนะ
อืม
เคยมีไหมตั้งแต่มีการปกครองแบบประชาธิปไตยของที่ไทยเรามาแล้วเคยเห็นไหมครับที่ออกกฎหมายเพื่อให้คนคนเดียวไม่มี
อืม
ออกก็ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศส่วนนั้นส่วนใครจะได้ประโยชน์เนี่ยเป็นอีกคนละเรื่อง
ค่ะ
ครับ
คือจะพยายามทำให้ครอบคลุมให้มากที่สุด
ผมก็ถึงบอกว่าขอให้ฝ่ายไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เปิดตัวเองให้กว้างแล้วก็อย่าไปผูกมัดตัวเองไว้กับแนวคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะทำเพื่อคนคนเดียวพูดง่ายๆทำเพื่อคุณทักษิณคนเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีครับ
แนวทางทั้งหมด
คุณทักษิณก็เป็นคนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งถ้ามีอะไรที่มันไม่เป็นธรรมสำหรับเขานะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดความเป็นธรรมนั่นแหละ
อืม ค่ะแนวทางทั้งหมดนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเองต้องไปปรึกษากับบรรดาแกนนำคนเสื้อแดงด้วยไหมคะ
ก็ต้องพูดคุยกันเสื้อแดงนะครับก็ต้องพูดคุยกันอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะและดูแนวโน้มคือจะต้องให้กลุ่มคนเสื้อแดงเองเนี่ยจะต้องพอใจและรับรู้กับความเคลื่อนไหวต่างๆที่จะมีการดำเนินการด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ต้องเขาก็ต้องรับรู้เพราะเราก็ต้องถามเขาว่าเขาต้องการอะไรเหมือนกับที่ในคณะกรรมาธิการเนี่ยนะไม่ใช่เพียงแต่เสื้อแดงนะ
ค่ะ อืม
ทุกสีละที่เราก็จะถามด้วย นะ
อืม
พี่น้องต้องการอะไรอยากให้แก้อะไรใช่ไหมแล้วก็เอาความเห็นที่ ส่วนใหญ่เห็นด้วยมากที่สุดนะมาดำเนินการครับ
ค่ะและอย่างกรณีของหมอเหวงเนี่ยนะคะที่มีการเคลื่อนไหวในการรวบรวมรายชื่อที่จะให้มีการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญล่ะคะ
มันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาจาก3ทาง1 คณะรัฐมนตรี2สมาชิกรัฐสภา
อืม ค่ะ
3ประชาชนเข้าชื่อกันมาถ้าเป็นรัฐธรรมนูญก็ประมาณ 50,000 ชื่อครับ
อืม
ครับ
ก็หมายความว่าคือจะเดินคู่ขนานกันไปกับพรรคเพื่อไทยด้วยในแง่ของตัวคุณหมอเหวง
หมอเหวงอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่นะไม่จำเป็นต้องคิดเราทำคู่ขนานกันไปผมก็ถึงบอกว่าเป็นสิทธิของประชาชน
ค่ะ อืม
นะ ก็เข้าชื่อกันมาให้ได้ 50,000 ชื่อ จะเป็นกลุ่มไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
อืม ถ้าจะให้สรุปนะคะกับประเด็นความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นทางด้านการเมืองในขณะนี้นะคะคุณพีรพันธ์เองมองว่าในต้นปีหน้าเนี่ยนะคะมันจะเกิด ประเด็นการปะทุกันทางด้านการเมืองให้เกิดความขัดแย้งและการแตกหักอะไรหรือไม่อย่างไรคะ
ผมยังไม่เห็นประเด็นอะไรที่นำไปสู่การแตกหัก
อืม
ครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะเราก็ทำเพื่อประเทศทำเพื่อคนส่วนรวม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเราที่จำเป็นจะต้องแก้รัฐธรรมนูญก็เพราะเห็นอยู่แล้วรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังรัฐประหาร แล้วคณะรัฐประหารเนี่ยนะก็ไปใส่หลายสิ่งหลายอย่างไว้ในนั้นมันถึงเกิดปัญหาประเทศที่กันอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
ก็ต้องแก้ ถ้าไม่แก้ความขัดแย้งมันก็ดำรงอยู่อย่างเงี้ย นะครับ
คือถ้าหากว่ากลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี 40 แล้วคิดว่าความขัดแย้งทุกอย่างมันจะจบไหมคะ
มันก็คือไม่ได้บอกว่าจะต้อง เปล40แต่ว่าต้องทำให้มันให้ประเทศมันเป็นประชาธิปไตย ให้มันดีขึ้นให้มันเดินหน้าไปข้างหน้าได้ จะไปฉบับไหนก็ได้ครับ ขอให้คิดกันอย่างนั้นนะครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณพีรพันธ์คะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็รอติดตามกันนะคะกับประเด็นความเคลื่อนไหวนะคะในกระบวนการของการดำเนินการแก้ไขกฎหมายของทางพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะนะคะกับประเด็นของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนนะคะว่าจะมีการดำเนินการในรูปแบบใดแต่ว่าจะออกมาในรูปของสสรนะคะและขณะเดียวกันเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เราคงจะต้องจับตากันเป็นพิเศษค่ะช่วงนี้นะคะได้เวลาพักกันสักครู่ค่ะ